สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับเลขเด็ดพารวย Channel เนาะกับแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้องจ๋างวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะจ้า อ่ากับช่องเลขเด็ดพารวยหรือว่าสาวบิวพารวยเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ อยากมีความประสงค์ประสงค์จะติดตามช่องเลขเด็ดพารวยเนาะพี่น้องจ๋าอาจจะค้นหาชื่อบ่พ้อเนาะเพราะชื่อช่องเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องจ๋า กะอ่าค้นหาที่ช่องสาวบิวพารวยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสาวบิวพารวยค่ะ ช่องเดิมแอดเนาะกับเปลี่ยนมาเป็นช่องเลขเด็ดพารวย อาจจะค้นหาบ่เจอเนาะพี่น้องจ๋ากะ สามารถกดที่ อ่าค้นหาที่สาวบิวพารวยได้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนเนาะพี่น้องจ๋าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เอาฟังแล้วอ่าคำเตือนแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาสรุปผลค่ะ แนวทางลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษ อ่ากับช่องเลขเด็ดพารวยเนาะงวดประจำวันที่เก้าค่ะพี่น้องจ๋างวดประจำวันที่เก้า อ่า ผลเนาะค่ะผลศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หกห้า ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หกห้าเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งตารางกำลังวันค่ะศูนย์มาเนาะศูนย์มาหนึ่งหลุดไปค่ะ สี่มาค่ะศูนย์มาค่ะ หกมาค่ะ ห้ามาค่ะพี่น้องจ๋าตารางกำลังวันมาเนาะขาดแต่เลขหนึ่งตัวเดียวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับช่องเลขเด็ดพารวยเนาะ ตารางกำลังวันมาสี่ตัวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสี่ตัวสี่ศูนย์หกห้าค่ะสี่ศูนย์หกห้าเนาะ เฮามาเบิ่งสองตัวบนหกห้าห้าหกค่ะพี่น้องจ๋าหกห้าห้าหกสายวิ่งรูดมาทั้งห้าแล้วก็หกเนาะวิ่งรูดมาทั้งห้าแล้วก็หกค่ะ หกห้าห้าหกค่ะพี่น้องจ๋าได้เฮไปเนาะค่ะเนาะมาสองตัวบนค่ะเป็นตัวชุดกันแต่ว่าเป็นตัวเน้นเนาะ ชุดกันแอดให้เน้นที่ห้าหกกับหกหกค่ะพี่น้องจ๋า ก็ได้เฮสองตัวบนไปเนาะสองตัวล่างศูนย์หนึ่งนี่หลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเพราะแอดได้ศูนย์ห้ากับศูนย์หกเนาะ สองตัวล่างศูนย์สี่เนาะสายเจาะหลุดไปเช่นกันค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าตารางกำลังวันมาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะตารางกำลังวันมีเนาะค่ะถ้าตามในตารางกำลังวันก็ได้เฮบนล่างเนาะพี่น้องจ๋าถ้าตามสายเจาะแอดก็ได้เฮบนอย่างเดียวเนาะจ้ะ อ่าแอดมินก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของช่องอ่าเลขเด็ดพารวยหรือว่าสาวบิวพารวยนั่นเองเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อแนวทางงวดวันที่ สิบเอ็ดกันเลยเนาะพี่น้องจ๋า อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งตารางกำลังวันก่อนเนาะ สำหรับตารางกำลังวันค่ะ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็แปดค่ะ อันนี้จะเป็นเลขตารางกำลังวันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่า สายวิ่งรูดค่ะพี่น้องจ๋า สายวิ่งรูด เก้า แล้วก็ศูนย์ค่ะ อ่า มาเบิ่งชุดเด่นค่ะพี่น้อง หามาเบิ่งชุดเด่นก่อนเนาะ เก้าศูนย์ เก้าสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นค่ะ เอามาเบิ่งชุดกันเนาะ เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปด ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ อ่า เอามาเบิ่งเนาะค่ะว่าแอดให้เน้นคู่ใดเนาะ ชุดเด่นแอดให้เน้นที่เก้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์เนาะ ศูนย์ศูนย์ค่ะ ชุดกันค่ะพี่น้องจ๋า แอดให้เน้นที่เก้าสี่กับศูนย์สี่เนาะค่ะเนาะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ อันนี้จะให้เน้น อ่า กับหัวเป็นหกศูนย์ค่ะ หกสอง หกสี่ หกแปด เอาศูนย์หกแอดกลับให้แล้วพี่น้องจ๋า แอดกลับให้แล้วเนาะ ศูนย์หกกับมี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหกหก หรือว่าเก้าเก้าเนาะ หกหก หรือว่าเก้าเก้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมักก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ บ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านได้เลยเนาะค่ะ ก่อนออกไปเนาะพี่น้องจ๋า จังใดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้ช่องเลขเด็ดพารวยนำเนาะค่ะเนาะ หรือว่าช่องสาวบิวพารวยนั่นเองเนาะค่ะ ชื่อเก่าเนาะ ถ้าค้นหาบ่เจอกับช่อง อ่า ค้นหาที่ช่องสาวบิวพารวยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เป็นช่องร่องของคนมักรอพารวยเองเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ บางท่านอาจจะจำเสียงได้เนาะ จำลายมือได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆเป็นกำลังใจให้อีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะ กับช่องเลขเด็ดพารวย Channel เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาเนาะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ